ASTRO MANIFESTATION ดาวเคียงฝัน Field Skill เทคนิคเล็กๆ ที่ปรับ field ได้ใหญ่กว่าที่คิด เพราะบางเทคนิคไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่ทำ แต่เปลี่ยนทั้งพลังที่เป็น Field Skill EP สิบเอ็ด พลังอยู่ครบ แต่ยังไม่ดึงดูด เพราะวางผิด field เพราะการ Manifest ไม่ได้อยู่ที่พลังแค่ไหน แต่อยู่ที่วางพลังไว้ตรงไหนต่างหาก สวัสดีค่ะ ลองทบทวนสิ่งที่ผ่านมากันว่า คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า คุณทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว คุณรู้จักพลังของตัวเองแล้วด้วย ได้ผลการวิเคราะห์มาอย่างชัดเจน รู้อันดับอย่างชัดเจน เลือกเทคนิคให้ตรงสายแล้วด้วย ปรับระดับให้เหมาะกับจังหวะชีวิตแล้ว แต่ทำไมยังไม่ดึงดูดอะไรเลย หรือบางทีดึงดูดมาแล้วแต่มันเหนื่อยนะ ไม่เห็นโฟลว์เหมือนที่ควรจะเป็น วันนี้ค่ะ เราจะไม่พูดถึงพลังของคุณ เพราะคุณอาจมีพลังครบแล้ว รู้ชัดในพลังของตัวเองแล้ว แต่เราจะมาพูดถึงที่ที่คุณวางพลังนั้นไว้ เพราะการ Manifest ไม่ได้วัดแค่คุณมีพลังมากน้อยแค่ไหน คะแนนเท่าไหร่ แต่มันวัดกันที่ว่าพลังของคุณถูกใช้ใน field ที่ใช่หรือเปล่าค่ะ แล้วลองมาดูค่ะว่าทั้ง เจ็ด สาย Manifester ถ้าวางพลังที่ถูกต้องกับวางพลังที่ไม่สอดคล้องกัน ผลจะเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มจาก Subconscious ก่อน Subconscious เป็นพลังของการเชื่อมโยงผ่านความรู้สึกแล้วก็สนามพลังที่ลึกค่ะ เมื่ออยู่ใน field ที่ไม่เหมาะ คุณจะรู้สึกได้ว่าต้องอธิบายตลอดเวลา ถูกถามให้ตอบไว ต้อง justify ทุกอย่างด้วยเหตุแล้วก็ผล พลังลึกจะกลายเป็นสิ่งที่พูดไม่ออกค่ะ ความมั่นใจของคุณจะเริ่มหายทันที ทางรอดของคุณนะคะ ให้ใช้พลังในพื้นที่ที่มีจังหวะที่นิ่งเป็นเบื้องหลัง หรือมีเวลาสังเกตและแช่พลังไว้นิดนึงค่ะ ให้พลังออกมาเป็นความรู้สึกที่ชัด โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้คำอธิบายใดๆค่ะ Cosmic Flow Manifester เป็นพลังของการรับคลื่นจากจักรวาลแล้วปรับตามโฟลว์ค่ะ เมื่ออยู่ในสนามพลังหรือ field ที่ไม่เหมาะ ให้สังเกตนะคะ มันคือสนามที่รีบร้อน วางแผนเป๊ะๆ กดให้เดินตามกรอบค่ะ เมื่อนั้นคุณจะเริ่มราวกับขาดลมหายใจและไม่โฟลว์อะไรใดๆกับใครทั้งสิ้นค่ะ ทางรอดนะคะ ให้คุณอยู่อย่างลื่นไหลกับสถานการณ์ มีเวลาฟังจังหวะในใจ เป็นผู้วางบรรยากาศหรือผู้นำที่ดูจังหวะไม่ใช่การควบคุมจังหวะค่ะ Willpower Manifester ค่ะ พลังความตั้งใจแรง กล้าลุยลงมือจริง เมื่ออยู่ใน field ที่ไม่เหมาะ field นั้นคือการมีสนามที่ไร้ทิศทาง การที่พบว่าคนรอบข้างมีอาการลังเล หรือมีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนค่ะ พลังของคุณจะหมดไวมาก เพราะเป็นแรงขับอยู่คนเดียว ทางรอดนะคะ ให้ใช้พลังใน field ที่มีเป้าหมายให้สามารถวิ่งหรือเดินหน้าได้ค่ะ หรือถ้าอยู่ในสนามที่หลวมต้องถอยกลับมาแล้วลองตั้งทิศของสนามพลังนั้นใหม่ค่ะ Heart Manifester ค่ะ เป็นพลังของการดึงดูดความรัก ความรู้สึก แล้วก็ความจริงใจ เมื่ออยู่ใน field ที่ไม่เหมาะนะคะ มันต้องเป็น field สไตล์ประเภท มีความเย็นชาค่ะ เกิดการแข่งขันเยอะๆ เกิดการตัดสินใจไวๆ หรือต้องคุมอารมณ์เกินจริงค่ะ เมื่อนั้นคุณจะรู้สึกได้ว่าไม่มีที่ยืน เพราะหัวใจไม่ถูกรับฟังค่ะ ทางรอดนะคะ ให้คุณสร้าง field อบอุ่นเล็กๆขึ้นมาก่อน แล้วค่อยปล่อยพลังไปขยายค่ะ เลือกทำงานกับกลุ่มที่ให้ค่าของคนมากกว่าผลค่ะ Transformation Manifester คือพลังของการเปลี่ยนผ่านยกระดับสิ่งที่เราต้องการให้ขับเคลื่อนและสองการปรับเปลี่ยน เมื่ออยู่ใน field ที่ไม่เหมาะนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นสนามพลังที่ต้องรักษาความเหมือนเดิมซ้ำๆห้ามเปลี่ยน ห้ามปรับค่ะ เมื่อนั้นคุณจะรู้สึกถึงความอึดอัดเหมือนถูกพันธนาการพลังไว้ค่ะ ทางรอดของคุณนะคะ ให้คุณเริ่มเปลี่ยนจากจุดเล็กเพื่อสร้างโมเมนตัมเงียบๆ หรืออยู่ใน field ที่พร้อมจะรับฟังความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกค่ะ Fortune Manifester ค่ะ คือพลังของการดึงดูดโอกาสโดยไม่ต้องเร่ง เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในสนามพลังประเภทที่ต้องบีบให้ตัดสินใจเร็ว แข่งขันตัดโอกาสใครไม่ได้ แบบนี้ค่ะจะกลายเป็นพลังที่ไล่โชคแทนที่จะเปิดรับโชคค่ะ ทางรอดนะคะ คุณต้องอยู่ใน field ที่มีช่องว่าง มีเวลาให้พลังได้เติบโตค่ะ แล้วใช้พลังผ่านความพร้อมในใจมากกว่าเร่งให้ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นค่ะ Manifester สายสุดท้ายคือ Mind ค่ะ มีพลังของความคิดที่คมชัด เข้าใจโครงสร้างเชื่อมโยงภาพใหญ่ได้ สนามพลังที่ไม่เหมาะนะคะ คือสนามที่ทุกอย่างสื่อสารด้วยอารมณ์ ไม่มีตรรกะ ไม่มีการวางระบบที่ดีค่ะ เมื่อนั้นพลังของเราจะเริ่มสับสน เพราะข้อมูลไม่พอที่จะเชื่อมความชัด ทางรอดค่ะ ต้องสร้างโครงสร้างให้กับสนามพลังนั้น หรืออยู่ในบทบาทของนักเชื่อมโยง ไม่ต้องพูดมากค่ะ แค่ยื่นภาพรวมให้คนอื่นเห็นในเวลาที่เหมาะเท่านั้นค่ะ แล้วลองมาดูสัก สาม เคสตัวอย่างกันนะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ถ้าเราไปเจอคนที่อยู่เลเวล สี่ เป็น Willpower Manifester Field ที่ไม่เหมาะของเขาคือการได้รับมอบหมายให้ไปอยู่ในทีมที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนค่ะ เมื่อนั้นเขาจะเริ่มใช้พลังของความพยายามไปกับการควบคุมทุกคน แล้วเขาจะกลายเป็นคนที่ขัดใจทีมค่ะ เพราะว่าพลังของเขานั้นไปเร็วเกิน field ค่ะ ให้ลองปรับค่ะ โดยที่ได้รับบทให้กลายเป็นคนเปิดทาง และช่วยจัดระบบให้ทีมเริ่มเคลื่อนไหวได้ค่ะ ใช้พลังอย่างแม่นยำไม่ต้องเร่ง field ให้เดินตาม แล้วคนรอบตัวจะพร้อมปรับด้วยความมุ่งมั่นของพวกเขาเองค่ะ สรุปนะคะ พลังจะทรงพลังที่สุดเมื่อไม่ต้องฝืนให้ field เปลี่ยนทันที แต่ให้พลังเป็นตัวกระตุ้น field แทนค่ะ เคสที่สองค่ะ Subconscious Manifester ที่อยู่ในเลเวล ห้า ค่ะ ยกตัวอย่าง field ที่ไม่เหมาะนะคะ เช่น เขาอาจจะถูกดึงให้เข้าร่วมโปรเจกต์แบบประชุมเยอะมาก เคลื่อนไหวไวเกิน ต้องอธิบายทันทีณเวลานั้น ถ้าเขาเจอสถานการณ์แบบนี้ พวกเขามักจะเกิดอาการหมดพลัง เพราะต้องตีความเร็ว แล้วใช้พลังภายนอกแทนพลังลึกค่ะ วิธีการนะคะ ให้เขาเลือกวางพลังเงียบๆผ่านงานเบื้องหลัง เช่น เขียนบท วางธีม วิเคราะห์พลังของทีมค่ะ เมื่อนั้นพลังเริ่มจะแม่นขึ้น แล้วเขาจะกลายเป็นคนที่ทีมกลับมาถามทุกครั้งเมื่อเจอทางตัน สรุปง่ายๆนะคะ พลังเงียบของเขาไม่ควรถูกเร่งค่ะ แต่ต้องวางลงใน field ที่ให้พื้นที่กับความนิ่ง และการเชื่อมโยงที่ลึกกว่าเหตุผล ดูเคสที่สามค่ะ ถ้าเกิดเราไปเจอคนที่เป็น Fortune Manifester อยู่ในเลเวลที่สามค่ะ คนพวกนี้ไม่เหมาะกับ field ที่ต้องพยายามใช้ทุกโอกาส แข่งขันเยอะๆ หรือขอโปรเจกต์ใหญ่ ใช้เทคนิค Manifest แบบสาย Style Willpower ค่ะ เพราะจะดึงอะไรไม่ได้เลย รู้สึกว่าโชคไม่เข้าข้าง เขาควรปรับ field ใหม่ดังนี้ค่ะ หยุดวิ่งไล่หาโอกาส แล้วเริ่มกลับมาใช้พลังของการเปิดรับ และอยู่ในจุดที่ใช่เพื่อรักษาพลังไว้ให้สมดุลค่ะ แล้วโอกาสจะเริ่มมาเองโดยไม่ต้องวิ่งหา นอกจากนั้นอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่เห็นพลังของเขาโดยไม่ต้องอธิบายด้วย สรุปนะคะ พลังแบบ Fortune จะเริ่มดึงดูดได้ เมื่อใจไม่เร่งและ field ไม่ขัดกับจังหวะของโชคค่ะ จำไว้นะคะ Manifest ที่ดีคือพลังที่ถูกต้องกับถูกจังหวะและถูกสนามค่ะ ในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน field ทันทีก็ได้นะคะ แต่เปลี่ยนวิธีวางพลังใน field นั้นแทนก็ได้ แบบนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้เช่นกันค่ะ หลายคนมีพลังอยู่ครบ รู้จักตัวเองดี รู้ว่าเป็นสายไหน ใช้เทคนิคไหน แต่ยังดึงดูดอะไรไม่ได้เลย เพราะคุณเอาพลังที่แม่นยำของตัวเองไปวางอยู่ในสนามที่ไม่พร้อมจะรบ และยิ่งพลังของคุณเข้มข้นเท่าไหร่ ถ้าวางพลังผิดที่ พลังนั้นก็จะยิ่งตีกลับใส่คุณเอง อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนตัวเอง อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าฉันไม่เก่งพอ หรือพลังของฉันใช้ไม่ได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนมันคือแค่ตำแหน่งที่คุณยืนอยู่ในสนามนั้น บางสนามคุณไม่ต้องเป็นผู้นำ แค่ยืนอยู่ในจุดที่พลังคุณส่งต่อได้จริง บางสนามคุณไม่ต้องเร่งสร้างผล แค่รอให้คลื่น field ตอบสนองตามจังหวะของคุณ และเมื่อคุณเริ่มวางพลังให้ถูกจุด คลื่นในตัวของคุณจะเริ่มสอดคล้องกับคลื่นของโลก คุณไม่ต้องออกแรงดึงดูดมากอีกต่อไป เพราะ field จะเป็นคนดึงทุกอย่างเข้ามาแทน Manifest จะไม่เหนื่อยเมื่อคุณหยุดฝืน field Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Field Skill เทคนิคเล็กๆที่ปรับ field ได้ใหญ่กว่าที่คิด เพราะบางเทคนิคไม่ได้เปลี่ยนแค่สิ่งที่ทำ แต่เปลี่ยนทั้งพลังที่เป็น